โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะ HotzaGameR นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยครับเราจะมารีวิวไอจี้ใหม่กันที่เราเพิ่งปิดมากันนะครับก็คือเจ้าไอ อะไรอ่ะอุปกรณ์เขียนแบบไทเทเนียมนั่นเองนะครับความสามารถก็คือเป็นเมื่อก่อสร้าง3อาคารนะครับจะมีโอกาส 45% นะครับย้ายตำแหน่งที่ยืนอยู่นะครับเมื่อไม่แสดงผลจะเติบโตทีละ 15% นะครับถือว่าเปอร์เซ็นต์การเติบโตผมชอบนะเยอะดี 15% นะครับค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีโอกาส 80% ป้องกัน skill บังคับย้ายหรือป้องกันการดักจับ2ครั้งนะครับก็คือเดี๋ยวนี้จะเอามาเล่นกับน้องคีมูลแล้วกันก็คือจะเปลี่ยนหมวกนิดหน่อยก็คือจะเล่นหมวกหุ่นเลกานะครับเล่นหมวกหุ่นเลกาแล้วก็เล่นเป็นอุปกรณ์เขียนแบบไทเทเนียมนะครับแล้วก็เป็นปืนหมัดเพชร แล้วก็เป็นรองเท้า super dimension ต่อไปเนี่ยผมว่ากันวิกเนี่ยถ้าเจวอนเข้าอ่ะน่าจะไม่จำเป็นแล้วแหละเพราะอีเจวอน <laughs> ที่ผมเห็น skill นะมันผุดขึ้นมาทีเดียวหมดเลยอ่ะกันวิกก็น่าจะเอาไม่อยู่อ่ะคิดว่ากันวิกน่าจะไม่ค่อยจำเป็นแล้วเจวอนเข้าอ่ะแม่งกันวิกเอาไม่อยู่อ่ะที่เห็น skill อ่ะนะแต่รอดูมันเข้าอีกทีนึงค่อยมารีวิวอีกทีนึงว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอมันเข้าก่อนเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเข้า skill จะโดน nerf ไหมอะไรไหมตัด skill ออกไหมหรืออะไรยังไงไหมนะครับผมยังไม่อยากยึดตามเกาหลีสักเท่าไหร่ผมก็แค่ดูของเกาหลีมาคร่าวๆเฉยๆ นะครับ อ๋อเดี๋ยวค่อยรอดูตอนมันเข้ามาอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมจัด skill ถูกไหม มันคงไม่มี skill อะไรที่ทับกันหรอกมั้งเพราะผมไม่ได้เล่นคิมูลเลยไงนะครับมาไปเลยเล่นลงลีกเลยเนี่ยเผื่อเจอคิมูลด้วยกันเลยเล่นหมัดเพชรมาเนี่ยครับมาไปเลยนะครับ ก็คือเอาไปเล่นได้กับหลายตัวนะเอาไปเล่นกับตัวที่แบบอาจจะมีหมวกมาในตัว อย่างนี้ก็ได้มีหมวกมาในตัวมีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราอาจจะเปลี่ยนหมวกอย่างเงี้ย โอ้ยเจอกับไดริสเหรอ ไดริสอุ้ยไดริสเอาเรื่องเหมือนกันนะ วิกโหดเหมือนกันนะเนี่ย วิกโหดเหมือนกันนะเนี่ย เมืองมันผุดรัวๆไง ก็10ไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าแปนเราก็เปอร์เซ็นต์เยอะผมว่าก็น่าจะแบบติดดีอยู่หรอก บอกว่าน่าจะติดดี12ไปต่อไป เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย อ๋อเพื่อนนี่มันติดดีจริงปะนี่เพื่อน ของจริง นึกว่าจะไม่ติดให้ซะละ แหมเพิ่มขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้เพิ่มขึ้นไป 75% ใจเย็นนะไดริสอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเล่นกันเลยนะ มันก็วิกมันวิกโหดอยู่นะดูดิของเขามีแต่วิกอย่างเดียวเลยดูดิเห็นปะ เมืองเราผุดขึ้นมาสวยอยู่ครับ เอาเรื่องโอ้โห ของจริง <laughs> มันเอาเรื่องว่ะ มาตรงนี้แล้วกัน ดูดไป1 step 6เบิ้ลให้ได้ไหม6เบิ้ลได้ปะ โอ้6ไม่เบิ้ลครับเตะไป เสกไปปั๊บโดนเอ้ยโดนไป รองเท้าย้าย dimension ไม่ออกเหรอ อ้าวดูดเข้ามาครับรองเท้าย้าย dimension ออกไหม อ๋อไม่ออกอ๋อเอามาตรงนี้แล้วกันนะครับผมไม่ออกไม่เลย มาโดนดู3ช่องออกไหมดู3ช่องออกตายนะ ดู3ช่อง ดู3ช่องอ้าวดู3ช่องผมไม่ออก <laughs> ดู3ช่องออกมึงตายเดี๋ยวเพื่อน น่าจะยากแหละน่าจะทอยยากอยู่ โดนเสกครับเพื่อน วาร์ปก็จบแล้วจริง ทอย6ทอย8อะไรก็จบแล้วล่ะ ไป โดนเรียบร้อยนะครับ ไป เรียบร้อยเสียดายไม่มีคูณเมืองว่ะ ต้องหาออฟอันนี้มาให้อ่ะ หาออฟคูณเมืองมาใส่อ่ะ หาออฟคูณเมืองมาใส่ให้มันอ่ะอีจี้เนี้ยอีจี้ใหม่เนี่ย มันมีปะวะ มีขายไหม ยังไม่ได้ดูเลย ออฟคูณเมืองอ่ะ โอ้ยน่าจะมีอยู่มั้งเนี่ย อี7แสงเนี่ยใช่ปะ ศาสตร์มีตัดการ์ดด้วยเหรอ มีออฟอะไรบ้างอ่ะขอดูแป๊บนึงได้ปะ อันนี้ใช่ไหม น่าจะเป็นอันเนี้ยมีออกเกาะปะ อ๋อนี่ไงมีเมื่อถึงพื้นที่ของฉันโอกาส 20% ที่จะล็อกค่าผ่านทางที่คุณอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่มีอยู่มีอยู่ 20% ก็เอาวะ เผื่อออกอยู่มั้ง <laughs> น่าจะได้อยู่มั้ง 20% ก็เอาแหละนะครับเอาผมว่า เอาออฟอันนี้ไปรีใส่ก็เข้านะออฟคูณเมืองอ่ะลองไปรีใส่ดู นะครับน่าจะ work อยู่แหละ เดี๋ยวค่อยดูก่อนแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปเล่นต่อนะครับไป นะครับออฟคูณเมืองก็น่าจะ work อ่ะ เจอกับวินเทอร์ครับ อย่าวินพี่นะครับผม เอาวินเทอร์ก็ได้อยู่ก็เอาเรื่องอยู่ โอเค ได้เล่นเป็นคนที่สองแบบนี้ก็สบาย warp ออกนี่โคตรสบายเลยถ้าโดด warp ออกนี่โหผมพูดเลยว่าวินเทอร์เนี่ยอาจจะฟรีบ้องเท่งแน่นอน นะครับ เพราะคีมูลผมมันอำมหิตมากนะครับผม <laughs> ไม่ได้เป็นคนชอบเล่นคีมูลเลยนะผมอะนะครับ นี่มันจะวิกเราเลยหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ใจเย็น เอาโดดไปตรงนี้เลยแล้วกัน โดดลงตรงนี้ ปั๊บ ถอยหลัง ถอยหลังไปก่อนถอยหลังไปเสกถอยหลังไปเสก ถอยหลังไปเสกแล้วก็ ยกพื้นที่ยกพื้นที่ แล้วก็อุ้ยถอยเบาไป โอ้ไม่ติด skill เนี่ยทุกคน ปั๊บมา โดนไหมเอาไม่ออกอะไรเลย ผมไม่ติดเสียดายไม่ติดไอเนี่ย โดดหนีก่อนดีกว่าไหมเนี่ยไอเวน โดดหนีก่อนดีกว่าปะ โดดหนีก่อน อุ้ยผมนึกว่า12มันแต้มนี้โอ้ยผมนึกว่า12มันแต้มนี้ไอเวนเอ้ย เอาลงตรงนี้ดีกว่าปะ มา มาเพื่อนมาอ๋อ ไม่โดดได้ไหม เอาโดดตรงนี้ก็ได้ปะโดดมาตรงนี้ก็ได้ผมทำลายโลกเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราค่อย12ไปครับ10ก็ได้แล้วแต่มึงจะออกอ่ะ ไปเสก ไม่เสกวะ เอ้าไม่ออกเหรอ ก็โดนติดหัวใจไปแล้วนี่ กระโดดเลือกพื้นที่เหรอเลือกพื้นที่ตรงนี้แล้วกัน จริงๆโดดไปนี่ก็ได้นะ ดูดเขาเข้ามาดูด3ช่องเผื่อดูด3ช่องออก แต่กลัวอยู่ในระยะดูดเกินไป อ๋อแล้วทำไมผมโดนเสกกันเนี่ยผมมีหมัดเพชรนะเฮ้ย <laughs> มันไม่มีหมัดเพชรแต่มันไม่โดนเสกใช่เลยเพื่อน ไม่ได้โกงเรานี่หว่า แบบนี้มันขี้โกงกัน โอ้ นายโกงเราอ่ะเมื่อกี้มาตกตรงนี้ ไอ้นี่ยังไม่ออกเลย <laughs> ไอเอฟเฟกต์หัวใจยังไม่ออกเลยไม่หา เอ้ยเพื่อนมึงใจเย็นๆก่อนมึงใจเย็นๆก่อนมึงดูเราไปหนึ่งทีก่อนใช่ไหม ยังไงเดินไปข้างหน้าไปเพื่อนไปเดินไปนั่นแหละเดินไปก่อน แม่งเอ้ยมันเอฟเฟกต์หายเลยทีเนี้ย เฮ้ย หายหมดเลย มึงดูดได้ครั้งเดียวตกต่อไปมึงดูดไม่ได้ละเพื่อน เพราะว่าพื้นที่มันขึ้นหมดแล้วนอกจากนายจะไปสร้างเมืองใหม่อะเพื่อน ถ้านายต้องโดดไปสร้างเมืองใหม่อะจริงนายโดดออกมามันก็ไม่ได้ไงเพื่อนเรามันมีไอ้นี่อยู่ ทำไมไม่ดู12ไปก่อน เอ้ยมันออก9เซไป เอาดิเอาดิ รองเท้าไม่ออกเหรอ โอ้ ออกอยู่ออกอยู่ โอ้ทำไมไม่แพงเลยอ่ะพี่ ไม่อุ้ยเดี๋ยวน่าจะเป็นน่า อ๋อ มันเลือกเอฟเฟกต์อันตรายมาแน่เลย ใช่แล้วโอ้ผมก็ ไอชิบหายลืมไปเลย ลืมว่ามันมีเอฟเฟกต์อันตรายก็ ว่าอยู่ทำไมมันไม่ไอ้นี่วะมันไม่ค่อยติดวะมา ออกแล้วดู3ช่องมาเพื่อนดู3ช่อง มา ไม่ออกเหรอ ไม่เอาอะไรอีกแล้วแม่งเอ้ยมึงออกดีจังวะ 40% เนี่ยเพื่อน ฮะ 40% มึงของจริงจังวะ ไอ้สัส มึง 40% มึงเอาเรื่องแท้เพื่อนเสกมันเสกมันก่อน เตะมัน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  โดดเลยมา มา ไม่ 40% ออกดีชิบหาย เวน เอาอีกเกมหนึ่งไหมพอแล้วมั้งนะครับพอแล้ว นะครับพอหอมปากหอมคอพอนะครับไม่ต้องลงเยอะนะครับเดี๋ยว9วินรอบ2ไม่เอาเอารอบเดียวพอแล้วนะครับ <laughs> เอารอบเดียวพอแล้วผม9วินไปรอบแรกผม9ไปแล้วไง พอรอบเดียวพอ นะครับเอารอบเดียวพอไม่ต้องเอาเยอะนี่ไงเอา9ไปแล้ว นะครับเดี๋ยวไม่อยาก9อีกรอบนึงนะครับก็โอเคนะครับก็หาไว้ได้เผื่อแบบใช้สลับใช้สลับใช้อะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้ใช้นะครับผมว่าก็ค่อนข้างดีแล้วมันเพิ่ม 15% ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะดีอยู่ไว้สลับใช้กับหมวกเผื่อแบบอยากเอา skill นั้น skill นี้เปลี่ยน skill นี้ skill นี้เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ หาไว้ได้นะครับผมว่าอีเวนต์นี้น่าจะง่ายอยู่มั้ง 5-6-7 พันน่าจะปิดแหละมันสุ่มง่ายอยู่ออกง่ายอยู่ <laughs> แล้วแต่ดวงเหมือนกันแหละว่าจะปิดง่ายหรือไม่ปิดง่ายนะครับผมก็โอเคแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้เองก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันตอน มันจะอัพ patch ตอนไหนไม่รู้อะเดี๋ยวรอเจวอนมาเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวให้ดูแล้วกันนะว่าควรที่จะแบบเล่นและจัดเซตยังไงเนาะโอเคนะครับผมไปละนะครับบ๊ายบาย